หลายคนนะครับมีความสงสัยว่า
จัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องใส่ retainer ด้วยไหม ถ้าใส่จะต้องใส่นานแค่ไหนใส่เพื่ออะไร
วันนี้หมอมีคำตอบครับ แต่ก่อนจะไปดูนะครับ กดหัวใจกดติดตามให้ช่องของเมลอนด้วยนะครับ ตัว retainer เนี่ยครับมีหน้าที่ในการคงสภาพฟันให้อยู่กับที่ให้ฟันเนี่ยไม่เคลื่อนไปไหนจากแนวของ retainer ซึ่งเราก็จะใช้ในกรณีที่จัดฟันเสร็จแล้วสำหรับคำถามที่ว่าทำไมจัดฟันเสร็จแล้วนะครับจะต้องใส่ retainer ด้วยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มจัดฟันเนี่ยฟันของเราเนี่ยครับจะถูกเคลื่อนไปอยู่ในแนวสบตามธรรมชาติที่เราใช้เคี้ยวตามพฤติกรรมของแต่ละคนนะครับซึ่งตัวเส้นใยที่เป็นตัวยึดฟันเนี่ยครับเขาจะมีความเคยชินกับตำแหน่งตรงนั้น หากเราเคลื่อนฟันจะทำให้เกิดความไม่เคยชินของตัวเส้นใยตัวนี้นะครับเมื่อเคลื่อนฟันไปแล้วเราไม่ได้คงสภาพมันไว้นะครับตัวเส้นใยตัวนี้นะครับจะดึงฟันให้ค่อยๆ กลับมาเป็นในแนวรูปแบบเดิมตั้งแต่ก่อนจัดฟัน ดังนั้นเมื่อเราจัดฟันเคลื่อนฟันเรียบร้อยแล้วนะครับเราจำเป็นจะต้องใส่รีเทนเนอร์เพื่อคงสภาพฟันเอาไว้ เพื่อสร้างความเคยชินใหม่ให้กับตัวเส้นใยนะครับส่วนคำถามที่ว่าเราต้องใส่รีเทนเนอร์ไปตลอดเลยไหมใส่บ้าง ไม่ใส่บ้างได้หรือเปล่า ในช่วง 1-2 ปีแรกเนี่ยควรจะใส่ตลอดเวลาทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนตอนนอนนะครับอย่างน้อยก็สัก 20 ชั่วโมงต่อวันนะครับเพื่อที่จะทำให้ฟันเนี่ยจำสภาพเดิมได้ เมื่อผ่านไป 1-2 ปีแล้วนะครับคนไข้อาจจะลองที่จะไม่ได้ใส่ทั้งวันนะครับหากไม่มีความตึงเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าฟันของเราสามารถที่จะคงสภาพได้แล้ว แต่หากว่าเราไม่ได้ใส่นานๆ แล้วเราเลือกที่จะไม่ใส่แล้วเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วทุกคนฟันจะมีการเคลื่อนออกจากแนวเดิม ดังนั้นหากเราไม่ต้องการให้ฟันเคลื่อนออกจากแนวเดิม สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลย เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกลับมาจัดฟันรอบ 2 กันอีกรอบเนี่ยครับก็คือมีวินัยในการใส่รีเทนเนอร์นะครับไม่อย่างนั้นแล้วหากฟันเคลื่อนออกไปจากแนวเดิมแล้วท้ายก็ต้องกลับมาจัดฟันใหม่อยู่ดี ซึ่งในระหว่างช่วง 1-2 ปีแรกนะครับหมอจะมีการนัดคนไข้มาเพื่อเช็ครีเทนเนอร์ว่า1รีเทนเนอร์ยังอยู่ในสภาพดีไหมคนไข้ยังใส่ได้อยู่หรือเปล่า จะต้องมีการปรับตรงไหนของรีเทนเนอร์ไหมเพื่อทำให้ฟันอยู่ในรูปแบบเดิมนะครับซึ่งรีเทนเนอร์นะครับก็จะมีหลายแบบมากเลย มีแบบลวดแล้วก็แบบใสนะครับสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมที่คนไข้ต้องการได้เลย จัดฟันเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมใส่รีเทนเนอร์กันด้วยนะครับ